อุ๋งอิ๋งมีส่วนไหมที่พ่อมาอ่ะ
มี อุ๋งอิ๋งมีมากเลยนะ
ตรงๆอ่ะ เพราะว่าช่วงพ่อเบิ้งนี่น่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งเนาะ
แน่นเมื่อก่อนนั้นก็เบิ่งอยู่
เบิ้งอยู่ครับบัดนี้
เวลาเวลาอุ๋งอิ๋งอยู่บนเวทีเนี่ย
อืมเอา
ความสง่า
ทอที่พ่อสัมผัส
เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องสำหรับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้มีการทำคลิปคลิปหนึ่งพี่น้องนะคะ ซึ่งคลิปคลิปนั้นได้มีการสัมภาษณ์ทางด้านพ่อหลอดตลกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้อง สำหรับทางด้าน อ่า แอดมินก็ได้มีการสอบถามไปหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ถามทางด้านพ่อหลอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ หนึ่งในนั้นหนึ่งในเรื่องนั้นก็จะมีเรื่องที่ถามเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะว่า ทางด้านพ่อหลอดนะคะตัดสินใจจั่งใดที่สิมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ทางด้านพ่อหลอดเพิ่นก็ตอบอย่างชัดเจนนะคะว่าหนึ่งเลยแหละ ผู้บริหารบอสโจยมนินทร์ต้องยอมรับนะคะว่าเพิ่นพัฒนาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ให้เจริญได้คักอีหลีนะคะ มีคิวการคิวงานติดต่อมาหลายอีหลี ตั้งแต่กี้เรายังบอกอยู่อีกอยู่นะคะว่าตั้งแต่กี้ตอนที่บอสโจเพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาบริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องยอมรับนะคะว่าสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้มีคิวการคิวงานหลายขนาดนี้นะคะบ่ได้ปังขนาดนี้นะคะ แต่ว่า อ่าบอสโจเข้ามาบริหารแรกๆช่วงใหม่ๆนี่ วงสาวน้อยกะยอมรับนะคะว่าก็ยังมีงานไม่เยอะพี่น้องแต่ว่ากะถือว่ามีอยู่นะคะ แล้วบัดทีนี้พี่น้องใน ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามานะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาขึ้นเจริญขึ้นแบบรวดเร็วมากๆ แล้วก็บวกกับทางด้านบอสโจยมนินทร์เก่งโซเชียลด้วยพี่น้องนะคะ นี่คือเหตุผลหลักๆพี่น้องที่ทางด้านพ่อหลอดได้ตัดสินใจเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในตำแหน่งตลกประจำสาวน้อยพี่น้องนะคะ แล้วก็เหตุผลที่สองก็คือว่าอยากจะเข้ามาสัมผัสน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ น้องดังคักบ่น้องดังจริงอีหลีบ่น้องอ่า เสแสร้งหรือว่าน้อง ที่แสดงออกไปนี่มันแม่นตัวน้องจริงๆบ่นะคะพ่อหลอดก็ว่าได้เข้ามาสัมผัสจริงๆแล้วนะคะ อุ๋งอิ๋งน่ารักมากๆเล่าก็ว่าตอนน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นร้องเทิงเวทีนะคะ หรือว่าตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งไปเซ็กซาวจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะพ่อหลอดก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เราก็บอกว่าเด็กน้อยคนนี้นะคะ เหมือนมีสองร่างนะคะ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น ตอนทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี ตอนที่ยังไม่บ่ทันได้แต่งหน้าก็สิเป็นเด็กน้อยบ้านๆคนหนึ่งน่ารักใสๆคนหนึ่งพี่น้องไม่มีพิษมีภัยนะคะ แล้วพอแต่งตัวนะคะ แต่งหน้าเฮ็ดผมใส่ชุด อ่าหมอร้องหมอลำแล้วเหมือนเป็นอีกคนคนหนึ่งนะคะ เหมือนองค์ลงนั่นล่ะพี่น้อง หลายคนก็สิเอิ้นว่าเหมือนองค์ลงเหมือนน้องมีสองร่างนะคะ สำหรับพ่อหลอดก็ยังได้เว้าอีกอยู่นะคะว่า อยากจะให้อุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้ตลอดไปให้น้องเป็นแบบนี้ล่ะ เป็นเด็กน้อยที่น่ารักใสๆบ้านๆแบบนี้ล่ะต่อๆไปนะคะ แล้วเชื่อว่าความฮอตความปังของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มันสิดังแบบนี้ต่อๆไป แล้วก็เชื่อว่าคันห่าน้องยังคงความยังคงความน่ารักแบบนี้ไว้ต่อไป เชื่อว่าน้องต้องปังต้องดัง แล้วไม่ใช่เพียงแค่น้องปังเท่านั้นพี่น้อง สิพาวงดังวงปังนำนะคะสำหรับพ่อหลอดก็ถือว่าเป็นคณะตลกอีกคนหนึ่งนะพี่น้องเนาะนะคะที่ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็ให้ความเคารพนับถือน้องก็ให้ความเคารพนับถือสุผู้สุคนนั่นล่ะพี่น้องค่ะกะสำหรับพ่อหลอดได้สัมผัสกับน้องอุ๋งอิ๋งเองแล้ว หลายคนก็พากันว่านี่ล่ะพี่น้องถือว่าเป็นอีกคนคนหนึ่งที่เว้าออกมาแล้วนะคะ สายตารู้สึกถึงความจริงใจนะคะพ่อหลอดเด้พี่น้องนะคะรู้สึกถึงความจริงใจ รู้สึกถึงความจริงใจที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ หลายคนได้เห็นเวลาพ่อหลอดกับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ใกล้กันยามใดก็รู้สึกถึงความน่ารักและความอบอุ่นพี่น้องที่พ่อหลอดมีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็ให้ความเคารพนับถือสำหรับพ่อหลอดนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะเวลาที่อุ๋งอิ๋งได้ออกมา check sound ก็สิมีทางด้านคณะคณะตลกบ่ว่าสิเป็นพ่อหลอดจั่งซี้พี่น้องทางด้านอ่ายายเวอร์จั่งซี้พี่น้องนะออกมาประจำการอยู่เคียงข้างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะคอยสาดมุกคอยเล่นมุกคอยอยู่เคียงข้างน้องนั่นล่ะนะคะเราก็ได้เห็นนะคะเวลา เอฟ ซี แฟนคลับมาอ่าถ่ายรูปหรือว่ามาให้ทิปทางด้านหน้าเวทีน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ล่ะพี่น้องลาวพ่อหลอดนี่แล้วก็ว่าถือว่าเป็นภาพที่น่ารักนะคะแล้วก็สมควรแล้วที่อุ๋งอิ๋งนะคะมี เอฟ ซี แฟนคลับดังหลายขนาดนี้แล้วก็สมควรแล้วที่อุ๋งอิ๋งดังขนาดนี้เพราะว่าน้องเป็นซะแบบนี้นะคะน้องเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่คือว่าใส่ใจทุกคนพี่น้องนะคะใส่ใจรายละเอียดทุกคนในวงในอาองค์กรนะคะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสุผู้สุคนถึงแม้ว่าจะมีคนมาขอถ่ายรูปน้องเป็นร้อยคนน้องก็ถือถ่ายจนมือเมื่อยก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะคะทุกคิดเบิ่งพี่น้องน้องถ่ายแบบนี้ทุกวันนะคะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีคิวการคิวงานทุกมื้อนะคะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็มาขอน้องอุ๋งอิ๋งถ่ายรูปแล้วน้องก็ต้องเป็นคนจับกล้องถ่ายพี่น้องคิดเบิ่งคันมี เอฟ ซี แฟนคลับมื้อละร้อยคนสิเป็นจั่งใดนะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอุ๋งอิ๋งอดทนแล้วก็เก่งมากๆนะคะเทิงจับมืออ่าจับไมค์ร้องเพลงมือข้างหนึ่งจับไมค์ร้องเพลงมือข้างหนึ่งจับโทรศัพท์ถ่ายรูปกับแฟนคลับ เอฟ ซี มื้อหนึ่งคันห่ามีเป็นร้อยคนคิดเบิ่งพี่น้องวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงทุกวันปีหนึ่งนี่สิเป็นจั่งใดนะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับอีหลีพี่น้องน้องสู้มาตลอดระยะหนึ่งปีเต็มนะคะน้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยบ่นสักคำบ่เคยบ่นว่าเมื่อยบ่เคยบ่นว่าท้อนะคะมีตั้งแต่ร้องเพลงเพลงหนึ่งออกมาพี่น้องอันเอียงล่ะเมื่อยบ่ย้านย้านแต่บ่มีงานทำนะคะสำหรับเพลงเพลงนี้ก็เชื่อว่าโดนใจ เอฟ ซี ทุกคนนะคะแล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนพร้อมที่จะสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พร้อมที่สิ support น้องแบบนี้ต่อต่อไปนะคะก็และทางนั้นพ่อหลอดก็ว่าขอให้น้องคงความน่ารักแบบนี้ต่อต่อไปเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็พร้อมที่สิ support แล้วก็อ่านี่ล่ะคอยเป็นเกราะป้องกันให้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดพี่น้องนะคะนี่คือความรู้สึกของทางด้านพ่อหลอดนะคะตลกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องยอมรับนะคะว่าพ่อหลอดเขามานี้ก็ถือว่าเป็นสีสันให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคนนึงนะคะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็ให้การสนับสนุนและก็ให้การชื่นชมทางด้านพ่อหลอดนะคะเพิ่นทำการแสดงยามใดหลายคนก็พากันชื่นอ่าชื่นมักในผลงานเพิ่นล่ะพี่น้องเนาะนะคะก็ถือว่าเพิ่นเดินในเส้นทางของตลกมาก่อนหน้านี้แล้วก็อ่าถือว่าเพิ่นไว้วางใจในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็เลยนี่แหละได้ตัดสินใจเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็นสีสันนะคะคันห่าบ่มีพ่อหลอดก็เชื่อว่าสิขาดสีสันไปหลายสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ทางด้านพ่อหลอดได้รู้สึกต่อน้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็บอกมาแบบนี้ก็บ่คิดว่าลาสิเว้าคำนี้ออกมานะคะว่ามาเพราะอยากจะสัมผัสน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆในตอนที่เล่ามาพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งตอนนั้นกำลังดังอยู่พี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะถือว่าเป็นความรู้สึกของลาวที่ได้เว้าออกมานะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ว่าสวัสดีค่ะ